สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับจะมาสอนพับของเล่นนะครับผมคล้ายๆลูกข่างนะครับ ลูกข่างก็ไม่ใช่เบเบดก็ไม่ใช่เรียกเป็นของเล่นแล้วกันนะครับผม พี่นนท์จะสอน2อย่างนะครับเป็นของเล่น2อย่างในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับใครมาดูก็ถือว่าคุ้มมากนะครับคลิปนี้นะนี่มันจะหมุนได้แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับสีมันจะสดใสสีสวยมากเลยนะครับจะได้2อย่างยังไงเดี๋ยวมาดูกันในวันนี้เลยคลิปนี้เลยครับผมก่อนที่จะไปเริ่มชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมกระดาษ10 คูณ20นะครับผมมา2แผ่นนะครับวางไว้แบบนี้นะครับผม โอเค เราจะเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกก็ พับครึ่งกระดาษ แนวยาวนะครับผม พับอันข้างบนก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ จะได้2อย่างยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวันนี้นะ ปึ๊บนี่พับอันข้างบนเสร็จแล้วนะครับเราก็มาพับอันข้างล่างนะครับผม ที่พี่นนท์วางคู่กันแบบนี้นะครับจะได้ไม่งงนะครับเวลาพับนะครับผม เพราะว่ามันพับเหมือนกันแต่ว่าพับคนละมุมคนละด้านนะครับ ปึ๊บนี่ข้างล่างก็พับครึ่งเหมือนกันนะครับผมปึ๊บ ใครดูคลิปนี้ก็คุ้มเลยนะครับผมได้ทั้ง2อย่างนะครับ ปึ๊บโอเคพอ พับได้แบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราพับหัวสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นปึ๊บแบบนี้นะครับ โอเคเราก็ทำการรีดเลยปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ข้างขวาแล้วก็พับลงแบบนี้นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ข้างล่างเราก็ พับหัวลงนะครับอันนี้นะพับลงแบบนี้ ปึ๊บนี่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็พับขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย สาเหตุที่พี่นนท์วางคู่กันนะครับจะได้ไม่งงนะครับผม โอเคนะครับพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราทำการพับสามเหลี่ยมเข้าไปตรงนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลย ให้มันเป็นหัวสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับปึ๊บ โอเคแล้วก็รีดเลย พอเราได้แบบนี้นะครับให้เราทำการกลับมาปุ๊บ แล้วก็พับ ขึ้นไปแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ปุ๊บ นี่นะครับอันนี้เราก็วางไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ข้างล่างนะครับแล้วก็มาพับเป็นหัวแบบนี้นะครับปุ๊บ รีด ปุ๊บ กลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการพับลงปุ๊บ นี่นะครับโอเค พอเราได้2อันแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอามาประกอบกันนะครับผม ให้วางในลักษณะแบบนี้นะครับเอาสีขาวนะครับผม ปุ๊บมาวางไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราเอา สีแดงนะครับ สีแดงด้านขวานะครับผมเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เราก็สีแดงสอดเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็เรากลับด้านมาครับปึ๊บนี่ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาสีขาวสอดบ้างนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับ โอเคแล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เราก็สอดเข้าไปเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็ ออกมานิดนึงนะครับ นี่นะครับในรูอันนี้นะครับผมอันสุดท้ายเราก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมนี่ นะครับของเล่นอันที่หนึ่งก็คือดาวกระจายนะครับผมเห็นไหม ดาวกระจายสวยๆเลยนะครับ นี่สวยๆเลย นี่นะครับก็คือได้อันหนึ่งละของเล่นดาวกระจายนะครับผมขั้นตอนการพับนะก็ได้ดาวกระจายด้วยนะครับนี่เห็นไหม มันก็คือไอตัวนี้นะครับผมแต่ขั้นตอนต่อไปพี่นนท์จะพับไอตัวนี้นะครับ2อันนะครับผมมาติดด้านล่างด้านบนนะครับมันก็จะกลายเป็นลูกข่างนะครับผมนี่ลูกข่างแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมโอเคนะครับอันนี้เสร็จแล้วเราก็วางไว้ก่อนนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเตรียมกระดาษมานะครับผมสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ20 คูณ 20นะครับผมความยาว20เซนติเมตรแล้วก็นี่20เซนติเมตรนะครับเหมือนกันนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการ พับ ครึ่งกระดาษแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เราได้แบบเป็นแบบดาวกระจายสวยๆเท่ๆแล้วนะครับผมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะพับอีกแบบหนึ่งนะครับจะได้เป็นเหมือนลูกข่างเหมือนเบเบดนะครับผม โอเคพอได้อย่างนี้แล้วเราก็เปิดมานะครับ เราก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็รีดเลย โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็พับสามเหลี่ยมปึ๊บ โอเคนี่เห็นไหม เราก็พับสามเหลี่ยมตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ปึ๊บนี่ โอเคนะครับนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับสามเหลี่ยมเข้าไปแบบนี้นะครับ เอามุมไปชนตรงกลางพอดีนะครับผมปึ๊บแบบนี้เลยทั้ง4มุมนะครับ โอเคนะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ พับเข้าแบบนี้เลยนะครับทั้ง4มุมเหมือนเดิมนะครับผม โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการพับขึ้นไปนะครับครึ่งของครึ่งนะครับผม ขอบนี้ไปชนตรงเส้นตรงกลางพอดีนะครับ ปึ๊บพับเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ทั้ง4มุมเลยนะครับผมทั้ง4มุมเลยนะครับนี่ ปึ๊บนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราเปิดออกมาครับผม แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราบีบแบบนี้ขึ้นนะครับผม บีบทั้งสองข้างขึ้นแบบนี้นะครับ บีบขึ้นปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้เลย นี่นะครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ทำบีบแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะครับ บีบแบบนี้ขึ้นมาทั้ง4มุมปุ๊บ นี่นะครับ2แล้ว เราก็บีบมุมที่3ขึ้นมา ปุ๊บ นี่นะครับ3มุมแล้วมุมที่4บีบขึ้นมาครับผม ปุ๊บนี่มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหม บีบขึ้นมาปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรา หักหัวลงนะครับปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนี่ เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับผมมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับให้เราทำแบบนี้นะครับ2อันนะครับผม โอเคนะครับผมนี่พอเราได้2อันแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากลับด้านมาแบบนี้นะครับแล้วก็พับลงแบบนี้ปุ๊บ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนึงก็พับลงแบบนี้ปุ๊บ โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราบีบตรงนี้ลงนะครับนี่บีบตรงนี้ลงนะครับมันจะเป็นรอยเส้นอยู่แล้วนะครับเป็นรอยเส้นเป็นรอยบวกอยู่แล้วนะครับเราจะบีบง่ายนะครับผมนี่เราจะบีบลงแบบนี้นะครับปุ๊บ ปุ๊บ นี่นะครับบีบลงแบบนี้นะครับ นี่ก็ตามเส้นเลยนะครับผมตามเส้นนะครับเราจะบีบตามเส้นแบบนี้นะครับปุ๊บ เราก็รีดทั้ง4มุมก่อนนะครับผมแบบนี้นะครับปุ๊บ ตามเส้นเลยปุ๊บแบบนี้นะครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมพอได้แล้วเราก็บีบรวมมากันแบบนี้นะครับนี่โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ บีบไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับผม นี่นะครับนี่พอบีบรวมกันมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บ เราก็พับไว้ด้านข้างนะครับอันนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้นะครับผม จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ โอเคขั้นตอนประกอบนะครับผม เราก็ จะเอาด้านที่มันใส่ได้นะครับนี่เห็นไหมด้านนี้นะครับ เกลียวเรามันไปด้านซ้ายนะครับผมเราก็ต้องหาฝั่งที่มันเปิดด้านซ้ายได้นะครับนี่เห็นไหม แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็สอดใส่เข้าไปแบบนี้นะครับปุ๊บ เห็นไหมทั้ง4มุมเลยนะครับ อันนี้ก็สอดใส่เข้าไปปุ๊บนี่2แล้วนะครับ แล้วก็ ฝั่งที่3ก็สอดใส่ปุ๊บนี่ อันที่4ก็สอดใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมเห็นไหม ขั้นตอนการใส่ก็จับทั้ง4มุมแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน เราก็หมุนเข้าไปเลยปุ๊บ ปุ๊บนี่เห็นไหม เราก็หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับผม ปุ๊บ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปุ๊บนี่ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่นะครับทุกคนเห็นไหม พอหมุนแน่นแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็พับแบบนี้ปุ๊บ ปึ๊บ นี่แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็บีบมุมปุ๊บ เราก็เล็งมุมก่อนนะครับบีบมุมปุ๊บทั้ง4มุมนะครับผม ปุ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ปึ๊บทั้ง4มุมพอได้แล้วนะครับ ให้เราบีบเข้าไปรวมกันแบบนี้นะครับ ตรงนี้ขาดไม่เป็นไรนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรา กลับด้านนะครับกลับด้านอันนี้นะครับให้เราเล็งมาด้านขวานะครับผม ให้เราพับมาด้านขวานะครับปึ๊บ เมื่อกี้เกลียวเรามันโค้งไปด้านซ้ายนะครับรอบนี้ให้โค้งด้านขวานะ นี่นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับผม นี่ ให้เราโค้งด้านขวานะครับรอบนี้นะครับ เมื่อกี้เราโค้งไปด้านซ้ายนะครับนี่เกลียวเราเมื่อกี้มันจะโค้งไปด้านซ้ายนะครับปุ๊บแล้วเราก็กลับมาปุ๊บ นี่เห็นไหมพอโค้งไปด้านขวามันก็จะใส่ได้นะครับ ถ้าโค้งด้านซ้ายมันจะใส่ไม่ได้นะครับ มันต้องคนละด้านกันนะนี่ อันแรกเราก็สอดเสียบเข้าไปก่อนเลยปุ๊บ เห็นไหม ตามสเต็ปเดิมเลยนะครับทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ เราก็ใส่ปุ๊บสอดเข้าไปนะครับ ก็ปุ๊บ นี่นะครับ อันสุดท้ายเราก็สอดเข้าไปปุ๊บนี่ แล้วเราก็ค่อยๆดันนะครับผมค่อยๆดันทีละมุมนะครับให้มันเข้านะครับผมปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่นะครับ นี่โอเคนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเห็นไหม สวยงามเลยนะครับผมทุกคน นี่ เป็นไงครับผมสวยไหมครับ มาเดี๋ยวพี่นนท์ลองหมุนให้ดูนะครับผม นี่ อย่างสวยนะครับสีสันสวยมาก เห็นไหม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับของเล่นอันนี้นะครับได้ทั้ง2อันเลยนะครับใครจะหยุดแค่ดาวกระจายก็ได้นะครับผมดาวกระจายก็สวยแล้วนะครับก็เท่แล้วนะครับผมนี่เป็นไงกันบ้างครับผมสวยไม่สวยเท่ไม่เท่หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าใครอยากให้พับคลิปอะไรเป็นคลิปต่อๆไปนะครับก็ คอมเมนต์พูดคุยลงมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ